สวัสดีครับ กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับใครสนใจออกรถภายในช่วงของกุมภาพันธ์นี้นะครับเรามีรถสวยๆให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายนะครับสนใจไงลองมาคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วฝากติดตามการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อ่านก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้านิสสัน NAVARA นะครับ เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะฮะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับรถปี สองพันสิบหก นะฮะ NAVARA เนี่ยถือว่าเป็นรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัวบอดี้ที่ดูใหญ่แข็งแรงบึกบันนะฮะแล้วก็อึดแล้วก็ทนในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองตรงนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับที่สำคัญที่สุดคือคันนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ที่เป็นแบบเจ็ดสปีดนะฮะค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวรถเป็นสีดำเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วพบว่ารถกอไม้มารถย้อมแมวมานะครับรถไฟไหม้รถน้ำท่วมเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนพร้อมแถมค่าตกใจให้ด้วยนะครับส่วนของตัวด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบกรอบโครเมียมนะฮะแล้วก็โลโก้นิสสันก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าตัวไฟลูกแก้วนะฮะแล้วก็จะมีตัว Daytime Running Light มาให้นะครับตัดหมอกคู่ล่างนะฮะตรงนี้มีมาให้ครบนะครับเพิ่มความสวยงามด้วยการตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมนะฮะสวยมากสำหรับคันนี้นะครับเพราะว่า ถึงเราจะเห็นนะครับหลายๆรุ่นเนี่ยหรือว่าอาจจะมองเป็นตัวแบรนด์รองอีกสักรุ่นหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของตัวออปชั่นหรือความน่าใช้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับออกห้างป้ายแดงนี่อยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่านะครับแต่ยังไงที่ร้านของเราตอนนี้เนี่ยราคาสวยๆเร้าๆกันอีกเช่นเคยนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์นี่จะเป็นตัวบล็อกนะฮะรหัส วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับเป็น วี จี เอส Turbo นะครับ ดีเซล common rail นะฮะค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้ด้วยนะครับเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยสบายๆอยู่แล้วครับขับขี่สบายๆเลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวบอดง body นะฮะตัวถังทั้งคันเนี่ยเดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีนะครับตัวแก้มข้างเม็ดอาร์คคานหน้านะครับหรือว่าฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเดิมๆจากโรงงานหมดนะครับอันกล้าพูดตรงนี้ได้เลยว่ารถปี สองพันสิบหก ถ้าเกิดเราจะหา เอ็ม พี สามร้อย สภาพแบบนี้สักคันหนึ่งเนี่ยปัจจุบันนี้หาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับอาจจะมีบ้างแต่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกที่น้อยนะครับสำหรับที่ร้านเราได้เข้ามาคันหนึ่งนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากนะปัจจุบันตอนนี้นะครับบางคนอาจจะเบื่อแล้วอีซูบางคนอาจจะเบื่อแล้วโตโยต้าอยากเปลี่ยนแบรนด์อื่นบ้างนะครับแต่ว่ายังชอบในส่วนของตัวเกียร์ออโต้อยู่นะครับก็ขอแนะนำเป็นตัว เอ็ม พี สามร้อย คันนี้นะครับและเป็นตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับสำหรับใครสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแถมประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับส่วนของตัวด้านข้างนะครับก็จะมีตัวโป่งซุ้มล้อตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแต่จะมีในส่วนของตัวจุดเส้นเนินๆนะครับให้เราเห็นว่ามีตัวโป่งซุ้มล้อมาให้นะครับจริงๆระหว่าง เอ็ม พี สามร้อย เนี่ยตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยถ้าเกิดบางคนไม่ได้สังเกตตัวรถเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรอะไรกันเลยนะครับแต่มันจะมีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับส่วนของสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินขนมงขนแมวอะไรนี่ไม่มีแน่นอนนะครับก่อนออกจากร้านนะครับคุณลูกค้าเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็คลีนนิ่งตัวรถให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้เรามีระยะเวลาให้นาน หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับส่วนของตัวล้อนี่ก็จะเป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆโรงงานนะครับตรงนี้จะเป็นขอบ สิบหก แล้วก็รัดด้วยยางแฮนคุกนะฮะตัวยางนี่สภาพสวยเลยนะครับใหม่กิฟดอกยางยังเหลือเยอะเต็มๆนะครับใช้งานกันนี้อีกยาวๆเลยส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นเส้น แอล อี ดี เลยสวยมากนะฮะแล้วก็มือเปิดทั้งสี่บานนะครับตัวเบ้ารองมือก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมีตัว keyless มาให้นะครับแล้วก็เหมือนแบบเป็นตัวกุญแจรีโมท Smart Entry อะไรเงี้ยพวกนี้มีมาให้ครบหมดนะครับกันศาสตร์มีให้ตรงรุ่นนะฮะแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับสติ๊กเกอร์คาดด้านข้างนะครับ สองจุดห้า ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่านาวาร่าเนี่ยเราจะสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับมีติดทุกรุ่นแน่นอนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบางตัวขับสี่อะไรงี้มันก็จะมีสติ๊กเกอร์บ่งบอกอยู่แล้วว่าคันนี้ขับสี่ว่าขับสองนะครับลองสังเกตดูแบบง่ายๆนะครับ ครบนะฮะสำหรับคันนี้สวยมากนะฮะตัว body ของตัวรถเนี่ยมันดูใหญ่นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนมองในอีกมุมนึงเนี่ยเรื่องของตัวการใช้งานด้วยในครอบครัวด้วยหรือว่าเรื่องของตัวการบรรทุกบรรทุกอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยตรงนี้ถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวแชสซีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าตัวรุ่นอื่นๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็น ข้อดีข้อเด่นนะฮะของตัวนิสสันเลยนะครับที่สำคัญคือออปชั่นเยอะนะครับออปชั่นเยอะมากนะฮะนี่คือในส่วนของตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อครับสำหรับด้านท้ายนะครับลองมาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับนาวาร่านี่มีตัวล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวกล้องมองหลังแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติกันชนท้ายมีมาให้ครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นตัวจุดเด่นเลยสปอยเลอร์นะครับเป็นสปอยเลอร์แบบสั้นนะฮะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราดูในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยเหมือนกับว่าเพิ่มรูปลักษณ์ให้ตัวรถมันดูแบบสปอร์ตขึ้นหรือว่าดูเท่ขึ้นนะครับแต่จริงๆเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยมาพงมาพิงอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันถือว่าเป็นตัวเอกลักษณ์เป็นอย่างแล้วของตัว เอ็น พี สามร้อย นะครับส่วนใหญ่ๆถ้าเกิดเราเห็นรถรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีตรงนี้กันซะเยอะนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับประวัติดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับตัวรถด้านนอกก็จะประมาณนี้เลยบอดี้สวยนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับเรารับประกันในเรื่องตัวตัวคุณภาพคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับได้รถสวยราคาคุ้มๆนะฮะจากที่ร้านเราไปใช้งานแน่นอนนะครับติดต่อเข้ามานะครับอยากเจอคุณลูกค้าทุกคนมาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้หรือว่ามาลอง test drive รถที่ร้านก่อนได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับท็อปสุดขับสองมีอะไรมาให้บ้างไปครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับส่วนของตัวคอนโซลกลางนะฮะตรงนี้ก็จะมีการตัดด้วยสีดำเงาแล้วก็พลาสติกสีบรอนซ์เงินนะฮะส่วนของตัวเครื่องเล่นนี่จะเป็นจอ ดี วี ดี ของ Kenwood นะครับตรงนี้มี Navigator ให้เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับแล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างก็ถือว่ามีให้ครบพื้นฐานในการใช้งานเลยนะครับส่วนของตัวระบบปรับอากาศตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบออโต้นะฮะปรับแยกอิสระเลยนะครับซ้ายขวานะครับสมมุติว่าฝั่งคนขับเย็นอยากให้ร้อนหน่อยตรงนี้ก็สามารถปรับเองได้เลยไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของกระจุกจิกทั่วไปนะครับแล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของขับสองนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็นตัว Engine Start แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าในรุ่นของตัวรถกระบะส่วนใหญ่เนี่ยให้มาเป็นแบบตัวปุ่มกดแบบนี้ค่อนข้างที่จะทันสมัยมากแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านนะครับเป็น multifunction ด้วยนะฮะฝั่งซ้ายควบคุมกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้เลยแต่ในส่วนตัวฝั่งขวานะฮะจะมีตัว Cruise Control นะครับแล้วก็ปุ่มกดรับปุ่มกดวางโทรศัพท์นะฮะไฟหน้าออโต้ได้ครับแล้วก็ตัวตรงเรือนไมล์นี่มีจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวภาษาไทยเลยนะครับแสดงแจ้งเตือนของตัว Trip A Trip B เลขไมล์นะครับอัตราการสิ้นเปลืองอะไรต่างๆนี้คือจะมีบอกให้ครบหมดนะฮะก็จะเป็นตัวจอ เอ็ม ไอ ดี แบบแสงนะนะครับแบบสีนะนะครับตรงนี้สวยมากนะครับ และก็ส่วนของกระจกนะฮะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับแต่ว่าจะออโต้แค่ฝั่งผู้ขับเท่านั้นนะครับมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับตัวพับกระจกมองข้างก็มีให้ครบนะฮะแต่เสียอย่างเดียวก็คือตัวเบาะเนี่ยยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับถ้าเกิดเขาให้มันเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเทียบเท่ากับพวกแบบรุ่นใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยอ่านเห็นแล้วว่าสมมุติว่าเขาอาจจะเติมบางอย่างเข้ามาให้เบาะเลยไม่ได้ให้ตามมานะครับอาจจะเป็นในส่วนของตัวขับสี่ที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลังนี่ก็เป็นแบบตัดแสงออโต้แล้วนะฮะส่วนสำหรับตัวเกียร์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นครับตัว เอ็ม พี สามร้อย นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นแบบเจ็ด speed นะฮะตรงนี้เนี่ยเราสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณลูกค้าเอาตัวรถไปใช้งานด้วยนะครับบางคนอาจจะออกสายลุยๆหน่อยนะครับอยากมีส่วนร่วมในเรื่องของตัวการขับรถเองนะฮะก็สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับที่วางแก้วสองใบนะครับแล้วก็ส่งตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบกำมะหยี่นะครับสวยมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูในกล้องเนี่ยเบาะผ้ากำมะหยี่เสียอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราดูภายในกล้องเนี่ยนะฮะไม่ได้มาเห็นตัวจริงเนี่ยเบาะมันจะดูแบบเก่าๆหน่อยนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันเป็น มุมมองของกล้องนะฮะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมาดูตัวรถที่ร้านเนี่ยอันนี้อันรับรองครับถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวรถสภาพเดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุดรถสวยมากนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเราพยายามคัดรถสวยเราพยายามคัดรถดีให้คุณลูกค้าได้ไปใช้งานนะครับพร้อมกับเป็นตัวสี่ประตูแบบนี้ด้วยนะฮะอย่างที่อ่านบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยออโต้ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับถ้าเกิดใครเล่นรุ่นนี้มาอยู่แล้วหรือว่าอินกับรุ่นนี้มาอยู่แล้วนะครับหรือว่ากำลังมีแผนจองรถรุ่นนี้อยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเรามาลองทดลองขับไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวมาดูตัวรถเพิ่มเติมมันที่ร้านได้นะครับส่วนของรายละเอียดตัวรถรอบคันคุณลูกค้าต้องการรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามมันได้เลยครับเดี๋ยวตรงนี้อ่านแนะนำเพิ่มเติมให้ได้อยู่แล้วนะครับโดยเบื้องต้นมาเลือกตรงรถกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้ารถนะฮะว่าคันนี้ที่ร้านเราตั้งขายเท่าไหร่รับรองถูกใจแน่นอนไปครับโอเคครับเราดูตัว เอ็ม พี สามร้อย กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถรอบคันทั้งในส่วนตัวภายในและก็ภายนอกนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านของเราได้นะครับส่วนสำหรับถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีหรือว่าไม่มีประวัติหรือว่าไม่มีเครดิตใดๆเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับขอแค่แค่มีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้ท็อปสุดขับสองเกียร์ออโต้นะครับที่ร้านของเราจะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาก่อนได้ก่อนนะฮะมีคันเดียวน่าใช้น่าขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับสนใจไงก็โทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันใหม่ครับวันนี้อ่านของต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ